ถ้ารู้ว่าประโยคเดียวแค่ประโยคเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง และจดจำคุณไปตลอดกาล คุณจะยังเสียเวลากับคำพูดอ่อนๆอย่าง น่ารักจัง หรือ ชุดสวยดีนะ อยู่ไหม สวัสดีครับ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าคำพูดของพวกเขามีพลังแค่ไหน พวกเขาคิดว่าเสน่ห์ดึงดูดเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ เงิน หรือสถานะเท่านั้น แต่ความจริงคือ วิธีที่คุณทำให้เธอรู้สึกต่างหากที่ทำให้คุณแตกต่าง และนี่คือการเปลี่ยนเกม อาวุธที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปที่สุดชิ้นหนึ่งที่คุณมี คำชมที่วางถูกที่ถูกเวลา ลองคิดดูสิ คุณเคยเห็นพลังงานของผู้หญิงคนหนึ่งเปลี่ยนไปทั้งหมด เพียงเพราะคำพูดของผู้ชายคนหนึ่งไหม หนึ่งประโยคที่ส่งมอบอย่างถูกวิธี สามารถเปลี่ยนวิธีที่เธอมองคุณได้ ไม่เพียงแค่ชั่วขณะ แต่ตลอดไป วันนี้ผมจะมาเจาะลึก 8. คำชมทรงพลังที่เหนือกว่าคำเยินยอฉาบฉวยทั่วไป คำชมเหล่านี้ไม่ใช่วลีอ่อนแอ พยายามเกินเบอร์ที่ทำให้คุณดูสิ้นหวัง คำชมเหล่านี้คือคำชมทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง ซึ่งกระตุ้นบางสิ่งที่หยั่งรากลึกในจิตใจของเธอ ทำให้เธอรู้สึกได้รับการมองเห็นอย่างแท้จริง ได้รับการเคารพ และดึงดูดเข้าหาคุณในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และนี่คือความจริงที่โหดร้าย ถ้าคุณยังคงหว่านคำชมทั่วไปเหมือนโปรยดอกไม้ไฟ ดูดีนะ ชุดเก๋จัง คุณเซ็กซี่มาก คุณก็เป็นเพียงผู้ชายอีกคนที่ไม่น่าจดจำในกล่องข้อความของเธอ แต่ถ้าคุณเข้าใจแนวคิดแบบสโตอิกในการสร้างอิทธิพลและความดึงดูด พลังของการควบคุมตนเอง การใช้คำพูดที่ไตร่ตรอง และวิธีการวางตัวของคุณ คุณจะตระหนักว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณพูด แต่อยู่ที่วิธีที่คุณพูด และสิ่งที่คำพูดของคุณทำให้เธอรู้สึก ดังนั้น ถ้าคุณพร้อมที่จะยกระดับเกมของคุณ โดดเด่นกว่าผู้ชายคนอื่นๆ และทิ้งความประทับใจที่ไม่ลืมเลือนไว้ จงดูต่อไป แต่ก่อนอื่น ใช้เวลาสักครู่เพื่อกดติดตาม ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีจัดการกับความสัมพันธ์ โดยใช้พลังแห่งสโตอิก ทุกวิดีโอคือขั้นตอนสู่การควบคุมความคิด และการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และมีความหมายยิ่งขึ้น คำชมที่ 1. กลิ่นน้ำหอมที่คุณใช้มันช่างยาวยวนเสียจริง มันหอมเหลือเกิน มาเริ่มด้วยสิ่งที่ทรงพลัง กลิ่นน้ำหอม ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามเรื่องนี้ไปโดยสิ้นเชิง แต่ถ้าคุณเข้าใจจิตวิทยาเบื้องลึกเบื้องหลังความดึงดูด คุณจะตระหนักถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนเกม กลิ่นของผู้หญิงเป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นความทรงจำและความปรารถนาที่ทรงพลังที่สุด ลองคิดดูสิ กี่ครั้งแล้วที่กลิ่นบางอย่างทำให้คุณย้อนกลับไปในช่วงเวลาใด ช่วงเวลาหนึ่งทันที คืนฤดูร้อนอ้อมกอดจากคนที่คุณรัก ช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งในห้วงเวลา นั่นเป็นเพราะกลิ่นเชื่อมโยงโดยตรงกับระบบลิมบิกของสมอง ซึ่งเป็นส่วนที่รับผิดชอบอารมณ์และความทรงจำ ดังนั้น เมื่อคุณชมกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง คุณไม่ได้แค่พูดว่า คุณตัวหอมจัง แต่คุณกำลังบอกว่า การมีอยู่ของคุณยังคงอยู่ในความคิดของฉัน แม้หลังจากที่คุณเดินจากไปแล้ว และนั่นเป็นความคิดที่ชวนให้เคลิบเคลิ้มสำหรับผู้หญิงทุกคน แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ใส่ใจในรายละเอียด พวกเขาใช้คำพูดตื้นๆ เช่น คุณดูดี หรือชุดนั้นน่ารักดี แต่ผู้ชายที่สังเกตว่าเธอมีกลิ่นอย่างไร พลังงานที่กลิ่นของเธอส่งออกมา และมันส่งผลต่อเขาอย่างละเอียดอ่อนอย่างไร ผู้ชายคนนั้นจะโดดเด่น เพราะเขาอยู่กับปัจจุบัน เขามีความใส่ใจ และที่สำคัญที่สุด เขาแตกต่าง และนี่คือจุดที่หลักคิดสโตอิกเข้ามาเกี่ยวข้อง ชายสโตอิกเข้าใจว่าคำพูดมีน้ำหนัก เขาไม่พูดเพียง เพื่อเติมเต็มความเงียบ เขาไม่หว่านคำชมเพื่อเรียกร้องความสนใจ ทุกคำที่เขาพูด มีความตั้งใจ มีความหมาย และมีผลกระทบ ดังนั้น เมื่อคุณพูดว่า กลิ่นน้ำหอมที่คุณใช้มันช่างเย้ายวนเสียจริง ให้พูดด้วยความมั่นใจอย่างสงบ ไม่ใช่ความสิ้นหวังที่ดังก้อง ให้พูดเหมือนคุณหมายความอย่างนั้น ให้พูดเหมือนผู้ชายที่รู้คุณค่าของตัวเอง และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร และเมื่อคุณทำเช่นนั้น จงสังเกตภาษากายทั้งหมดของเธอที่เปลี่ยนแปลงไป เธอจะจำช่วงเวลานั้นได้ ไม่ใช่แค่วันนั้น แต่ทุกครั้งที่เธอฉีดน้ำหอมขวดนั้น นั่นไม่ใช่แค่เคมี แต่นั่นคือความดึงดูดทางจิตวิทยา คำชมที่ 2. รอยยิ้มของคุณสามารถทำให้ห้องสว่างขึ้นได้ทั้งห้องเลย มาเจาะลึกคำนี้ เพราะมันทรงพลัง และผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามความลึกซึ้งของมันไปโดยสิ้นเชิง รอยยิ้ม มันไม่ใช่แค่ส่วนโค้งบนใบหน้าของเธอ มันคือไวมันคือความถี่ มันคือพลังงานที่สามารถเปลี่ยนบรรยากาศได้ทันทีที่เธอก้าวเข้ามา เมื่อคุณบอกผู้หญิงคนหนึ่งว่า รอยยิ้มของเธอสามารถทำให้ห้องสว่างขึ้นได้ทั้งห้อง คุณไม่ได้แค่ชมฟัน หรือริมฝีปากของเธอ คุณกำลังรับรู้ถึงการมีอยู่ของเธอ คุณกำลังบอกเธอว่าพลังงานของเธอมีผลกระทบ ว่าเธอสามารถเปลี่ยนสภาวะทางอารมณ์ของพื้นที่ได้เพียงแค่การอยู่ในพื้นที่นั้น ลองคิดดูสิ คุณเคยอยู่ในห้องที่รู้สึกหนักอึ้ง เครียด วิตกกังวล ขาดการเชื่อมต่อ และแล้ว ใครบางคนก็เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่จริงใจและจู่ๆสิ่งต่างๆ ก็รู้สึกเบาลงไหม นั่นไม่ใช่แค่เสน่ห์ นั่นคือพลัง และนี่คือสิ่งที่แยกผู้ชายธรรมดาออกจากผู้ชายที่มีความฉลาดทางอารมณ์ ผู้ชายทั่วไปมุ่งเน้นไปที่รูปลักษณ์ คุณดูดี ยิ้มสวยนะ คุณน่ารัก แต่ชายสโตอิกที่ช่างสังเกต เขามองเห็นเหนือสิ่งนั้น เขามองเห็นผลกระทบที่รอยยิ้มนั้นมีต่อโลกรอบตัวเธอ เพราะรอยยิ้มแบบนั้น รอยยิ้มที่ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ รอยยิ้มที่รู้สึกเหมือนแสงแดดในห้องมืด มันหายาก และเมื่อคุณกล่าวถึงมัน เมื่อคุณพูดว่า คุณทำให้ห้องสว่างขึ้นด้วยรอยยิ้มของคุณ คุณกำลังบอกเธอว่า ฉันไม่ได้แค่เห็นว่าคุณหน้าตาเป็นอย่างไร ฉันเห็นสิ่งที่คุณนำมาสู่พื้นที่ที่คุณอยู่ นั่นไม่ใช่แค่คำชม นั่นคือการรับรู้ถึงอิทธิพล นี่คือความจริงที่เย็นชาและรุนแรง ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกตสิ่งนี้เลย พวกเขาติดอยู่กับคำชมตื้นๆ มัวแต่สนใจรูปลักษณ์ภายนอกเกินกว่าจะเข้าใจถึงพลังงานที่ผู้หญิงคนหนึ่งนำพา รอยยิ้มของเธอไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความงามของเธอ แต่เป็นส่วนหนึ่งของพลังของเธอ และเมื่อคุณเห็นสิ่งนั้น เมื่อคุณชื่นชมสิ่งนั้น คุณกำลังแสดงความฉลาดทางอารมณ์ที่ผู้ชายส่วนใหญ่ขาด ทีนี้มาเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับหลักคิดสโตอิก ชายสโตอิกตระหนักถึงพลังงานที่เขานำมา เขาไม่จำเป็นต้องเสียงดังที่สุดในห้องเพื่อที่จะแข็งแกร่งที่สุด เขาดำเนินการจากความมีอยู่ ความตั้งใจ และการควบคุมอย่างสงบ และเมื่อเขาพูด เมื่อเขาให้คำชม มันจะฝังลึก ดังนั้น เมื่อคุณสังเกตเห็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังอย่างรอยยิ้มของเธอ และพูดด้วยความจริงใจ เธอจะรู้สึกถึงสิ่งนั้น เธอจะรู้สึกได้รับการมองเห็น และเอาจริงๆ ใครบ้างไม่อยากได้ยินว่าการมีอยู่ของตัวเอง สามารถเปลี่ยนบรรยากาศในห้องได้ ผู้หญิงไม่ได้รับคำชมแบบนี้ทุกวัน และนั่นคือเหตุผลที่มันติดอยู่ในใจ มันเป็นความจริง มันหายาก และมันไม่สามารถลืมเลือนได้ คำชมที่ 3 ผมชอบที่คุณเป็นคนจริงใจจัง คุณไม่พยายามที่จะเข้ากับใคร คุณแค่เป็นตัวคุณเอง มาพูดอย่างตรงไปตรงมาสักครู่ เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยฟิลเตอร์ ไม่ใช่แค่บนโซเชียลมีเดีย แต่ในชีวิตจริงด้วย ทุกคนสวมหน้ากาก ทุกคนพยายามที่จะเข้ากันได้ เป็นสิ่งที่คนอื่นต้องการให้เป็น แต่ความจริงใจ นั่นคือการปฏิวัติ เมื่อคุณบอกผู้หญิงคนหนึ่งว่า ผมชอบที่คุณเป็นคนจริงใจจัง คุณไม่ได้แค่ตบหลังเธอ คุณกำลังรับรองการเลือกที่ยากที่สุดและกล้าหาญที่สุดอย่างหนึ่งที่คนเราสามารถทำได้ ในวันนี้ ทางเลือกที่จะเป็นตัวเองอย่างไม่อ้อมค้อม ลองคิดดูสิ ในขณะที่โลกให้รางวัลกับการคล้อยตาม และลงโทษความซื่อสัตย์ เธอเลือกที่จะเป็นคนจริง แท้จริง ไม่มีการกรอง นั่นไม่ใช่แค่ดึงดูด แต่มันดึงดูดอย่างแรงกล้า เพราะนี่คือความจริงที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ผู้หญิงได้ยินคำชมเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเธออยู่ตลอดเวลา คุณสวย คุณเซ็กซี่ คุณน่าทึ่ง แต่เมื่อผู้ชายมองลึกลงไป เมื่อเขาพูดว่า ผมชื่นชมความจริงใจของคุณ มันกระทบใจแตกต่างกัน คุณไม่ได้ชื่นชมหน้ากาก คุณกำลังชื่นชมจิตวิญญาณ คุณกำลังพูดว่า ฉันเห็นว่าคุณเป็นใครจริงๆ ไม่ใช่คนที่คุณแสร้งทำเป็น และนั่นคือคนที่ฉันชื่นชม ทีนี้ มาเจาะลึกยิ่งขึ้น ความจริงใจไม่ได้อ่อนโยนเสมอไป ไม่ได้ขัดเกลาเสมอไป มันอาจจะยุ่งเหยิงไม่สมบูรณ์แบบ และแม้กระทั่งเป็นที่ถกเถียง แต่ก็เป็นของจริงเสมอ และของจริงจะทรงพลังกว่าความสมบูรณ์แบบเสมอ และจากมุมมองแบบสโตอิก นี่คือทองคำ ชายสโตอิกให้ความสำคัญกับความจริงไม่ใช่กระแส เขาสอดคล้องกับว่าเขาเป็นใครจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่โลกบอกให้เขาเป็น และเมื่อเขาเห็นความแข็งแกร่งเดียวกันนั้นในตัวคนอื่น เขาก็เคารพมัน ดังนั้น เมื่อคุณให้คำชมนี้ คุณไม่ได้แค่ใจดี คุณกำลังซื่อสัตย์ คุณกำลังพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นมากเกินพอแล้ว และเชื่อผมเถอะ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนเสแสร้ง การยอมรับแบบนั้น มันมีความหมายทุกอย่าง คำชมที่ 4 ผมชอบวิธีที่คุณมองโลกจัง มันช่างไม่เหมือนใคร มันทำให้ผมได้คิดจริงๆ ยอมรับเถอะ โลกเต็มไปด้วยคนที่มีชีวิตเหมือนเครื่องจักร ทำซ้ำความเห็นที่น่าเบื่อหน่ายเดิมๆ ทำตามกิจวัตรเดิมๆ กลมกลืนไปกับฝูงชนสีเทาแห่งความเหมือน แต่ทุกครั้งที่คุณได้พบใครบางคนที่แตกต่าง ใครบางคนที่ไม่เพียงแค่ยอมรับโลกอย่างที่มันเป็น เธอตั้งคำถามกับมัน เธอคิดอย่างลึกซึ้ง เธอเห็นสิ่งต่างๆ แตกต่างออกไป และนั่นคือแรงดึงดูด เมื่อคุณบอกผู้หญิงคนหนึ่งว่า ผมชอบวิธีที่คุณมองโลกจัง คุณไม่ได้แค่ใช้ถ้อยคำที่สละสลวย คุณกำลังรับรู้ถึงความคิดของเธอ เลนส์ของเธอ วิธีที่ไม่เหมือนใครในการประมวลผลชีวิต ไม่ใช่ผ่านสิ่งที่ได้รับความนิยม แต่ผ่านสิ่งที่ส่วนตัวและมีความหมาย คุณกำลังบอกเธอว่า ฉันให้ความสำคัญกับวิธีการทำงานของความคิดคุณ ความคิดของคุณมีความหมายต่อฉัน มุมมองโลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ฉัน ในวัฒนธรรมที่หมกมุ่นอยู่กับฟิลเตอร์ รูปลักษณ์ และความคิดแบบกลุ่ม การยอมรับแบบนั้นหายาก และนั่นคือเหตุผลที่มันกระทบใจอย่างแรง นี่คือความจริง ผู้ชายส่วนใหญ่สังเกตเห็นเพียงสิ่งที่อยู่ภายนอกเธอ รูปลักษณ์ เสื้อผ้า ไว้ของเธอ แต่ในวินาทีที่คุณสังเกตเห็นสิ่งที่อยู่ภายในเธอ วิธีที่เธอมองโลก วิธีที่เธอตีความความวุ่นวาย วิธีที่เธอหาความหมาย คุณยกระดับการสนทนาจากความดึงดูดแบบผิวเผินไปสู่สิ่งที่ลึกซึ้ง คุณให้เธอรู้ว่า ฉันไม่ได้แค่สนใจว่าคุณหน้าตาเป็นอย่างไร ฉันได้รับแรงบันดาลใจจากวิธีที่คุณคิด นั่นเปลี่ยนทุกสิ่ง เพราะตอนนี้ เธอเห็นคุณไม่เพียงแค่เป็นผู้ชายอีกคนที่ต้องการเธอ แต่เป็นผู้ชายที่อยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริง เกี่ยวกับมุมมองของเธอ ผู้ชายที่ได้รับการกระตุ้นด้วยสติปัญญาของเธอ ทีนี้มาเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับหลักคิดสโตอิก ชายสโตอิกไม่ตามฝูงชน เขาสงสัย เขาไตร่ตรอง เขามองเห็นคุณค่าของความชัดเจนทางความคิด ความลึกซึ้งของข้อมูลเชิงลึก และความกล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ได้รับการยอมรับ ดังนั้น เมื่อคุณให้คำชมนี้ คุณกำลังสอดคล้องกับหลักการเดียวกันนั้น คุณกำลังให้เกียรติวิสัยทัศน์ของเธอ ความกล้าหาญที่จะคิดอย่างอิสระ ความลึกซึ้งของเธอในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนตื้นๆ และส่วนที่ดีที่สุดคือ เมื่อคุณพูดว่า วิธีที่คุณมองโลกทำให้ผมได้คิดจริง ๆ คุณไม่ได้แค่เยินยอเธอ คุณกำลังเชิญชวนให้เธอคิดออกมาดังๆ กับคุณต่อไป เพื่อเปิดใจ เพื่อแสดงออกมากขึ้น เพื่อลงลึกยิ่งขึ้น คุณกำลังสร้างความใกล้ชิดทางอารมณ์ โดยที่ไม่ได้สัมผัสเธอด้วยซ้ำ เพราะคุณกำลังเชื่อมต่อในจุดที่สำคัญที่สุด นั่นคือในจิตใจ และเชื่อผมเถอะ นั่นคือคำชมที่อยู่กับเธอ ไม่ใช่แค่วันเดียว แต่เป็นปี เพราะในโลกที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไล่ตามความงาม คุณเลือกที่จะให้เกียรติความลึกซึ้ง และนั่นแหละเพื่อนของผม คือความแตกต่างระหว่างการถูกลืมกับการเป็นที่จดจำอย่างไม่สั่นคลอน คำชมที่ 5 ผมชอบพลังงานของคุณจัง มันส่งต่อได้ มันทำให้ผมอยากเป็นตัวผมในเวอร์ชันที่ดีที่สุด มาพูดถึงสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ พลังงานคือทุกสิ่ง คุณเคยรู้สึกถึงมัน คนเหล่านั้นที่ทำให้คุณหมดพลังทันทีที่พวกเขาเดินเข้ามาในห้อง คุณไม่สามารถอธิบายได้ถนัด แต่บางอย่างเกี่ยวกับไว้ของพวกเขา มันหนักอึ้ง เป็นพิษ ทำให้เหนื่อยล้า และจากนั้นก็มีสิ่งที่ตรงกันข้าม คนที่ทำให้พื้นที่สว่างขึ้น ผู้ที่ไม่เพียงแค่เข้าห้อง แต่ยกระดับห้อง นั่นคือผู้หญิงที่คุณกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ เมื่อคุณบอกเธอว่า พลังงานของคุณทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีกว่า คุณกำลังให้การยอมรับในรูปแบบที่สูงที่สุดรูปแบบหนึ่งแก่เธอ คุณกำลังพูดว่า คุณสร้างแรงบันดาลใจในการเติบโต คุณจุดประกายบางอย่างในตัวฉัน คุณทำให้ฉันอยากจะลุกขึ้น และนั่นทรงพลังยิ่งกว่าคำว่า คุณเซ็กซี่ อย่างหาใดเปรียบ นี่คือความจริงที่โหดร้าย ชีวิตสั้น และถ้าคุณจริงจังกับการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ คุณไม่สามารถอยู่กับคนที่ทำให้คุณหมดพลังได้ คุณต้องการคนที่ผลักดันคุณไปข้างหน้า คนที่จุดประกายวิสัยทัศน์ของคุณ คนที่ทำให้คุณต้องรับผิดชอบ เพียงแค่วิธีที่พวกเขาวางตัว และเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งนำแสงแบบนั้น นำไฟฟ้าแบบนั้นมา คุณต้องบอกเธออย่างชัดเจน จากมุมมองแบบสโตอิกสิ่งนี้สำคัญยิ่ง ชายสโตอิกให้ความสำคัญกับการเติบโต เขาอยู่รอบตัวคนที่ลับคมเขา คนที่ท้าทายเขา คนที่บังคับให้เขาออกจากความสบายไปสู่ความเป็นเลิศ ดังนั้น เมื่อคุณให้คำชมนี้แก่เธอ คุณไม่ได้แค่ชื่นชมอารมณ์ของเธอ คุณกำลังให้เกียรติผลกระทบของเธอ เธอไม่ได้แค่สนุกที่จะอยู่ด้วย เธอคือคนที่ช่วยขยายศักยภาพของคุณ นั่นไม่ใช่การเยินยอ นั่นคือความเคารพอย่างลึกซึ้ง เพราะการมีอยู่ของเธอไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคุณทางอารมณ์เท่านั้น มันเปลี่ยนทิศทางของคุณ ดังนั้นจงพูดมันและหมายความอย่างนั้น ผมชอบพลังงานของคุณจัง มันทำให้ผมอยากเป็นตัวผมในเวอร์ชันที่ดีที่สุด เพราะเมื่อผู้หญิงได้ยินสิ่งนั้น เธอรู้ว่าเธอไม่ได้เป็นแค่ที่ต้องการ แต่เธอเป็นที่ชื่นชม และนั่นสร้างความแตกต่างทั้งหมด คำชมที่ 6 คุณเป็นคนที่คิดถึงผู้อื่นที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยเจอมาเลย คุณใส่ใจคนอื่นจริงๆ และมันแสดงออกมา มาทำความเข้าใจกัน ในโลกที่เต็มไปด้วยการโปรโมตตัวเองที่ดังสนั่น บุคลิกปลอมๆ และความเมตตาแบบสร้างภาพ ความมีน้ำใจที่จริงใจนั้นหายาก ทุกคนพยายามที่จะดูดี แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ดีอย่างแท้จริง ดังนั้น เมื่อคุณบอกผู้หญิงคนหนึ่งว่า คุณเป็นคนที่คิดถึงผู้อื่นที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยเจอมา คุณกำลังตัดผ่านเสียงรบกวน และยอมรับในสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คุณไม่ได้แค่ชมสิ่งที่เธอทำ คุณกำลังชมว่าเธอเป็นใคร คุณกำลังสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ วิธีที่เธอจำรายละเอียดจากการสนทนาที่ผ่านมา วิธีที่เธอเข้ามาสอบถามแม้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องทำ วิธีที่เธอพยายามทำให้ใครบางคนรู้สึกได้รับการมองเห็น ได้รับการรับฟัง และมีคุณค่า และนั่นเพื่อนของผมคืออุปนิสัย มันง่ายที่จะสวย มันง่ายที่จะมีไหวพริบ แต่มันยากที่จะเป็นคนใจดีอย่างแท้จริง ผู้ชายส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่ความดึงดูดมากเกินไป พวกเขาพลาดสิ่งที่สร้างการเชื่อมต่ออย่างแท้จริง นั่นคือความซื่อสัตย์ คนที่มีความมีน้ำใจจะให้ พวกเขาดูแล พวกเขาปกป้อง พลังงานในห้อง พวกเขาไม่ได้แค่แย่งพื้นที่ พวกเขาถือครองมัน และเมื่อคุณรับรู้ถึงสิ่งนั้น เมื่อคุณบอกเธอว่า มันแสดงออกมา คุณกำลังพูดว่า ฉันเห็นหัวใจของคุณ ฉันเห็นความพยายามของคุณ ฉันเห็นความดีงามของคุณ นั่นคือคำชมที่เข้าถึงแก่นแท้ของเธอ ทีนี้ มานำเลนส์สโตอิกเข้ามา ชาวสโตอิกเชื่อในคุณธรรม มากกว่าความหลงใหล พวกเขาสอนว่าอุปนิสัยไม่ใช่เสน่ห์ คือรากฐานของชีวิตที่ดี ดังนั้น เมื่อคุณชมเธอในเรื่องความมีน้ำใจ คุณไม่ได้แค่ทำให้เธอรู้สึกได้รับการชื่นชม คุณกำลังสอดคล้องกับปรัชญาที่กล่าวว่า ความดีงามคือความแข็งแกร่ง ความเห็นอกเห็นใจคือปัญญา และคุณค่าที่แท้จริงมาจากสิ่งที่เราให้ไม่ใช่สิ่งที่เราเอา คุณไม่ได้ชื่นชมสิ่งที่เธอแสดงให้โลกเห็น คุณกำลังให้เกียรติสิ่งที่เธอมอบให้กับมัน และเชื่อผมเถอะ เธอจะไม่มีวันลืมผู้ชายที่เห็นสิ่งนั้นในตัวเธอ คำชมที่ 7 ผมชอบความมุ่งมั่นของคุณมาก จุดมุ่งหมายของคุณสร้างแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง มาพูดถึงความมุ่งมั่น ไฟที่แยกคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ ออกจากคนที่สร้างสรรค์ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยทางลัด สิ่งรบกวน และความพึงพอใจในทันที การค้นหาใครบางคนที่มีความทะเยอทะยานที่แท้จริงก็เหมือนกับการค้นพบสมบัติ ดังนั้น เมื่อคุณพูดว่า ผมชอบความมุ่งมั่นของคุณมาก คุณไม่ได้แค่ยกย่องเธอ คุณกำลังชื่นชมภารกิจของเธอ คุณกำลังบอกเธอว่า ฉันเห็นความพยายามของคุณ ฉันเคารพการทำงานดึกของคุณ ฉันรู้ว่าต้องแลกมาด้วยอะไรในการไล่ตามสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นไม่ใช่การเยินยอ นั่นคือการรับรู้ คุณไม่ได้แค่สังเกตความพยายามของเธอ คุณกำลังพูดว่า ฉันชื่นชมความคิดของคุณ และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันทรงพลังมาก คนที่มีความมุ่งมั่นไม่ได้กำลังมองหาความสนใจ พวกเขายุ่งอยู่กับการสร้างสรรค์ ดังนั้น เมื่อคุณยอมรับไฟในตัวพวกเขา มันมีความหมายทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงที่ถูกบอกอยู่เสมอให้ลดความเร็วลง ให้ช้าลง ให้เข้ากับคนอื่น เมื่อคุณพูดว่า จุดมุ่งหมายของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ผม คุณไม่ได้แค่เพิ่มความมั่นใจให้กับเธอ คุณกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ของเธอ ทีนี้ มาพูดถึงหลักคิดสโตอิก ชายสโตอิกเข้าใจว่าชีวิตนั้นสั้น และเวลาที่เสียไป คือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาไม่รอให้ความสำเร็จมาหา เขาตื่นขึ้นมาทุกวันด้วยความตั้งใจ เช่นเดียวกับเธอ ดังนั้น เมื่อคุณรับรู้ถึงความทะเยอทะยานของเธอ คุณไม่ได้แค่เห็นคนที่ไล่ตามเป้าหมาย คุณกำลังเห็นจิตวิญญาณที่สอดคล้องกัน และในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน และคนที่เลิกกลางคัน คุณกำลังบอกเธอว่า คุณหายาก คุณมีสมาธิ และผมเคารพความมุ่งมั่นนั้นอย่างยิ่ง และนั่นคือคำชมที่ไม่จางหาย เพราะมันสัมผัสถึงสิ่งที่ลึกซึ้งกว่ารูปลักษณ์ภายนอกมาก มันให้เกียรติภารกิจของเธอ คำชมที่ 8 คุณมีวิธีที่น่าทึ่งในการทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ และรู้สึกมีคุณค่าอย่างแท้จริง มาพูดถึงสิ่งที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ความฉลาดทางอารมณ์ มหาอำนาจที่เงียบๆที่ไม่สามารถเสแสร้งได้ ความสามารถในการทำให้ใครบางคนรู้สึกได้รับการมองเห็น ปลอดภัย และได้รับการชื่นชมเพียงแค่การอยู่ใกล้คุณ บางคนเดินเข้าห้องและดึงดูดความสนใจ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เดินเข้ามา และสร้างการเชื่อมต่อ เมื่อคุณบอกผู้หญิงคนหนึ่งว่า คุณทำให้ผู้คนรู้สึกมีคุณค่าอย่างแท้จริง คุณกำลังพูดกับจิตวิญญาณของเธอ เพราะนั่นไม่ใช่เรื่องของรูปลักษณ์ นั่นไม่ใช่เรื่องของเสน่ห์ นั่นคือเรื่องของการมีอยู่ เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก เธอไม่จำเป็นต้องแสดง แต่เธอเป็นเช่นนั้น และคนอื่นๆรู้สึกดีขึ้นเพราะเธอ นั่นคือของขวัญ และเมื่อคุณรับรู้ถึงสิ่งนั้น คุณไม่ได้แค่ชมทักษะทางสังคมของเธอ คุณกำลังให้เกียรติความสามารถของเธอในการเยียวยา การเชื่อมต่อ การทำให้คนอื่นรู้สึกว่า พวกเขามีความหมายในโลกที่คนส่วนใหญ่รู้สึกเหมือนมองไม่เห็น ทีนี้ นี่คือความจริงที่โหดร้าย คนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีที่จะมีพื้นที่ให้คนอื่น พวกเขามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับความไม่มั่นคงของตัวเอง ยุ่งอยู่กับการพิสูจน์บางสิ่งมากเกินกว่าที่จะให้การสนับสนุนที่แท้จริง แต่เธอ เธอแตกต่าง เธอรู้สึกถึงผู้คน เธอปรับตัว เธอรับฟัง เธอให้กำลังใจ และเมื่อคุณพูดว่า คุณมีวิธีที่น่าทึ่งในการทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ คุณกำลังบอกเธอว่า การมีอยู่ของคุณคือยา จากมุมมองแบบสโตอิก นี่คือหนึ่งในคุณธรรมสูงสุด ชาวสโตอิกสอนให้เราใช้ชีวิตด้วยความเห็นอกเห็นใจ ความมีอยู่ และจุดมุ่งหมาย เพื่อเชื่อมต่อกับผู้อื่นโดยไม่มีการตัดสิน เพื่อทำความเข้าใจก่อนที่เราจะพูด และเมื่อคุณชมผู้หญิงคนหนึ่งในเรื่องความฉลาดทางอารมณ์ คุณกำลังยอมรับในสิ่งที่หายากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือความสง่างาม และนั่นคือสิ่งที่ลืมไม่ลง และนั่นแหละครับ 8 คำชมทรงพลังที่เหนือกว่าการเยินยอแบบผิวเผิน คำชมเหล่านี้ไม่ใช่แค่ลี้ แต่เป็นสะพานสู่การเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งขึ้น ความเคารพซึ่งกันและกัน และเคมีที่น่าจดจำ เพราะผู้หญิงคนหนึ่งอาจลืมสิ่งที่คุณพูด แต่เธอจะไม่มีวันลืมว่าคุณทำให้เธอรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณพบว่าคำชมเหล่านี้ทรงพลัง รอจนกว่าคุณจะเห็นระดับต่อไป คลิกที่วิดีโอที่กำลังปรากฏบนหน้าจอของคุณตอนนี้ ไม่มีผู้หญิงคนไหนสามารถเพิกเฉยต่อ 7. ข้อความอรุณสวัสดิ์เหล่านี้ได้ เชื่อผมเถอะ คุณไม่ต้องการพลาดอันนี้ และอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และแสดงความคิดเห็นด้านล่าง พิมพ์ คุณผู้ชายเปล่งประกายไฟ เพื่อยืนยัน เรามาดูกันว่าใครตั้งใจฟังจริง ๆ เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเป็นคนธรรมดา เราอยู่ที่นี่เพื่อควบคุมการเชื่อมต่อ ด้วยคำพูดที่มีความตั้งใจ ทีละคำ